สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคผมมาดู gameplay ของ ฮูส์ฮูอันดับหนึ่งกันดีกว่านะครับผมก็แท็กเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะผมวันนี้เป็น gameplay ของคุณสโบทานนะฮะเรือ โฟร์ อี นะผม ก็เหรียญที่ใส่เนี่ยก็ตามนี้เลยนะผม แล้วก็เนี่ยฮะ ได้อันดับหนึ่งสี่สมัยเลยนะผมโอ้โห โอเค gameplay จะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันดีกว่าผม let's go โอเคผมมาดู gameplay แรกกันดีกว่านะผมอันนี้อยู่ในด่านวาโนะคุนิช่วงกลางคืนนะฮะ โอเคโหแชงนะผม พอเรามีแชงฟิล์มเลสสองตัวผมมีไคโดเมาโก้นะผมมีการหยิบวิสต้ามาเล่นด้วยนะฮะ ฝั่งนู้นก็เอาเรื่องเช่นกันนะผม มามาดู gameplay ของ ฮูส์ฮูอันดับหนึ่งกันดีกว่านะ โอเค ฝั่งนู้นมีคิดบุกนะผมแรลลี่แฟรงกี้โชกุนแล้วก็แชงนะผม น่าจะเดือดแน่นอนนะผมมาดูที่การเล่นกันดีกว่านะผม โอเค รอเริ่มเกมนะผมไม่แน่ใจว่าน่าจะไปธงกลางเลยหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าวิสต้าเป็นสายวิ่งตัวเดียวในทีมของเรานะผม มาธงแรกก่อนผมเพื่อดึงธงนะฮะ เสร็จแล้วยังไงต่อ โอเคเพื่อนได้ธงกลางนะผม น่าจะแอบตามมุมตึกเพื่อใช้ skill หรือเปล่านะฮะ โอ้ เฮ้ย อ๋อ <laughs> ใช้มุมที่ศัตรูไม่เห็นนะผม skill ใส่แฟรงกี้โชกุนไปผมเกือบตายแล้วก็อืมโดนโดนแชงย้ำไปอีกทีหนึ่งนะผมตายพอดีนะ สวยเลยนะผม ศัตรูไม่รู้ตัวนะผม ก็ได้ธงไปธงหน้าบ้านแล้วก็แอบมุมอีกแล้วก็กัดอีกทีนึงอือโดนเต็มๆนะผม เกือบตายอีกแล้วแล้วก็พุ่งชนไปหนึ่งที เหมือนจะโดนนะผมแต่ว่าไม่ตายนะโซโลพอไปดอสสวยกัดกัดกัดตายเรียบร้อยนะผม โอ้โห โซโลกดหัวใจให้เลยนะ โอเคแล้วก็ได้ธง ซีด้วยนะผม สามต่อสองธงแล้วนะฮะ แล้วก็มาดึงธงกลางต่อนะผม ฝั่งนู้นตายไปเยอะนะผมแต่ว่าเหมือนเราจะเสียธงหน้าบ้านหรือเปล่านะ โอเคศัตรูมาแล้วแอบตามมุมตึกเหมือนเดิม บูทก็มาแบบนี้ยังไงแล้วก็ skill ใส่โดนไหมอุ้ยเหมือนจะโดนทีนึง แล้วก็พุ่งชนไปหนึ่งทีอือเกือบตายนะผม กัดกัด ไม่ตายดีโซโล อุ้ย จังหวะนี้ยังไง แชง โอเค skill มาแล้วก็อือล้มก่อนนะผมแชง โอเคไปโนเนียอะไรกันหน้าบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมตอนนี้คุณสโมทานรอจังหวะอยู่นะผม skill มาแล้วนะแต่ว่าศัตรูกำลังโถมมาที่ธงกลางแล้วก็พุ่งชนไปเลยนะผม โดนโดนหมด แล้วฟังกี้โชกุนมาต่อยอย่างนี้ ห้าศูนย์นะผมจังหวะนี้อ้าว <laughs> skill ผิดทางนะผม ฮึบ โอ้โหโอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยนะผมไม่ตายเลยเนี่ย แต่ว่าโดนอันนี้ไปก็ครึ่งหลอดเหมือนกันนะดอมาหนึ่งทีกัดดอทแล้วก็พุ่งชนสวยนะผมโอ้โห แลกกันไปนะผมแต่ว่าฟังกี้โชกุนตายนะ แล้วก็ skill กัดไปโอ้โหโอ้โห เกือบตายนะผม เรียบร้อยนะผมแล้วก็โดนฆ่าไป เลือดเต็มเลยนะ แล้วก็พุ่งชนอีกผมเทโบไม่ตายทีอืมกัดไปอีกทีหนึ่งก็ตายเรียบร้อยแล้วผม คุณสมุทรตอนนี้ยังไม่ตายเลยเนี่ย โซโลโซโลยังไง ยังไง กัดไปโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็พุ่งชนใส่แชงอืม สองหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผมมันจริงๆนะผมแบบนี้ โอเคผมไปดูเกมต่อไปกันดีกว่านะ โอเคมาดูเกมต่อไปกันดีกว่าผมเป็นด่านเดดโลซ่านะครับผม ก็มีอาคาบิ๊กมัมแล้วก็โซโลนะครับผม ฝั่งนู้นมีเซตโตอุตะนะครับผมแล้วก็โซโลก็บิ๊กบิ๊กมัมเช่นกันนะ โอเคมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะผม เริ่มเกมมานะ โอเคถือว่าเป็นตัวที่หลายคนเนี่ยมองข้ามนะครับผม เป็นตัวที่ได้สนุกเอาเรื่องเลยนะ โอเคทีมเราหยิบอาคาคิงมาแล้วก็บิ๊กบัมนะผม ฝั่งนู้นเอาเซตโต้มาด้วย <laughs> โซโลสองแล้วก็อุตะหนึ่งนะฮะ โอเค แมตช์นี้น่าจะ มันอยู่นะผม โอเคเริ่มเกมมาไปทางไหนดียังไง เหมือนจะรอดูศัตรูก่อนนะผม เล็งเป้าไปที่อุตะหรือเปล่านะ skill ใส่อุตะไปนะผม เหมือนจะโดนด้วยนะ แล้วก็มีมันก็ skill ต่อไปนะมีคิงมาช่วยด้วยนะผมตอนนี้ธงนำอยู่สามต่อสองธงนะฮะ ยังไงดียังไงดีพุ่งไปโอ้โหโดนพอดีเป๊ะเลยนะผม เจ้าวันนี้ skill ใส่อุตะต่อเรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งนะ โอเค สามต่อสองธงคิงตอนนี้ ไปไหนแล้วแต่ว่าข้างหน้าเหมือนจะมีเป็นเลจูนะผม ยังไงยังไง skill มาพอดีก็โอ้โห ตายเลย <laughs> เรียบร้อยเลยนะผม โอ้โหแรงจริงๆเลจูไม่หลบด้วยนะ โอเค เหมือนจะเอาอยู่เลยนะผมอุตามาอีกแล้วยังไง แต่ว่าน่าจะเสียธงไปนะผมอือหือไม่ทันนะผมอุตาดึงธงก่อน แล้วก็พุ่งไป เดี๋ยวอุตาตีไปนะแต่อุตาตีไม่โดนนะผม อาจจะต้องถอยก่อนหรือเปล่า โอเคมีพี่มามาช่วยนะผม เอาล่ะยังไงดี skill หนึ่งใกล้ cooldown เสร็จแล้วนะฮะ แต่จะตายเลยหรือเปล่านะผม skill หนึ่งไปเออโอ้โหแรงจริง โดนไปหมื่นหนึ่งเลยนะฮะ โอเค แต่ว่าตอนนี้ธงโดนนำอยู่นะผม เหมือนเพื่อนจะติดที่บิ๊กมัมนะผม อ้าวได้แล้วได้ธงแล้วสวยผมจังหวะนี้ ยังไง skill ใส่เซโต้ไปเซโต้โดนอืแต่ไม่ตายนะผมเตรียมพุ่งใส่เซโต้แล้วพุ่งไปโอ้โหไม่ตายอยู่ดีอีกนิดเดียว ธงกลับมาโดนนำอีกแล้วนะผม เซโต้เซโต้ใกล้ตายแล้ว โอเคบิ๊กมัมดึงธงไปสวย แต่ว่าเซโต้ปวดจริงๆ ตอนนี้ skill หนึ่ง cooldown เสร็จแล้วนะฮะ สถานการณ์ตอนนี้ไม่รู้ใครจะชนะหรือใครจะแพ้เลยนะผมแล้วก็เซโต้ก็ตายจนได้นะผม เก็บไปกี่ตัวแล้วเนี่ย คุณสโปทายังไม่ตายเลยนะ แล้วก็พุ่งชนไปโอ้ยเอาไปสองสวย โอ้โหกะจังหวะแม่นมากเลยครับผม เหลืออีกสามสิบวิสุดท้ายเท่านั้นนะฮะ skill ใส่บิ๊กมัมไปบิ๊กมัมล้มก่อนนะผม อีกยี่สิบวินะผมธงนำอยู่นะผมตอนนี้บิ๊กมัมดึงธงแล้วนะ แต่ว่าโอ้โหดูเหมือนบิ๊กมัมจะไม่ยอมผมบิ๊กมัมฝั่งนู้น ยังได้ไหมยังได้ไหม เหมือนจะได้นะโอเคสี่ต่อหนึ่งธงแล้วก็พุ่งชนไปอีกหนึ่งทียังไงแล้วก็ skill กัดไปด้วยเออ ไม่โดนแต่ว่าไม่เป็นไรชนะโอเค ฆ่าไปเยอะมากๆเลยนะผมโอ้โห โอเคไปดูแมตช์ต่อไปกันดีกว่านะผม โอเคมาดูแมตช์ต่อไปกันดีกว่านะฮะโอเคที่ผู้สปอร์ตเนี่ยมีคิงนะผมบิ๊กมัมแล้วก็หนวดดำนะฮะ ฝั่งโน้นมีลูฟี่ อี เอ็กซ์ มาด้วยนะผมโซโลโอเด้งโรเจอร์แชงแล้วก็ไคโดนะ โอเค มาดูว่าแมตช์นี้จะเป็นยังไงนะผม จะฆ่าเกลื่อนอีกหรือเปล่านะทีมเราหยิบเป็นคิงบิ๊กมัมแล้วก็หนวดดำนะ มีสายวิ่งมาก็ดีแล้วนะผมฝั่งนู้นมีเลจูนะผม อิโซแล้วก็แชงแล้วก็โรเจอร์นะฮะ โอ้โหอิโซนี่ ดูท่าทางจะกินนิ่มหรือเปล่านะผม แม่ มาครับเริ่มเกมมาแล้วนะผม เหมือนว่าคุณสมุทรต้องไปดึงธงแรกหรือเปล่าแต่ว่าไม่แล้วผมน่าจะให้โดดดำดึงไปนะฮะ จังหวะนี้ก็ skill ใส่เลยนะผมโดนหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่น่าโดนนะแต่ว่าพุ่งชนไปอันนี้โดนแน่นอน แล้วก็ ตีใส่แชง skill ใส่โรเจอร์แต่ว่าโดนปาดกลับมานะผม โอ้โหตอนนี้ใกล้ตายแล้วนะ แม่ โรเจอร์ดึงธงอยู่ครับแต่ว่าคุณสมุทรกัดไปเอ้าได้ kill ด้วยนะผม โอเคสามต่อหนึ่งธงนะ ชิงเราไปดึงธงขวาให้แล้วนะผม ยังไงตอนนี้ยังไง มานัวเนี่ยกระทงกลางอยู่เลยนะฮะ ฝั่งนู้นก็ตายไปเยอะเหมือนกันนะผม อ้าวได้คิวด้วยนะผมแล้วก็ skill ใส่โดนไหมเหมือนจะโดนลูฟี่อยู่นะฮะ เกือบตายเลยลูฟี่ skill มันไกลจริงนะผมตอนนี้ ลูฟี่ skill ใส่คิงเราแต่ว่าคิงเราโต้กลับไปได้นะผมไม่น่าห่วงมั้งตรงนี้ มาดูว่าคุณสุภาจะไปธงไหนนะ skill ใส่ธงกลางแต่ว่าใครโดนล้มไปก่อนนะผม เอาปามาแบบนี้ลูฟี่ตายเรียบร้อยนะผม โอเคธงกลางเยอะมากแล้วก็พุ่งไปโอ้โหได้คิวด้วยนะผม ได้เป็นโอเด้งนะแต่ว่าโอ้ยโซโลเอ้า โดนตีธรรมดาตายเรียบร้อยผมได้คิวไปหนึ่งคิวเลยนะ skill ไปโดนเลจูไหมไม่โดนนะผม โอ้โหโอ้ยโอ้โหเลจูแรงจริง <laughs> เลือดเหลือน้อยด้วยนะ โอเค มาครับ ตอนนี้ธงยังนำอยู่นะผมบิ๊กมัมเราคุมอยู่หมัดจริงๆเลยนะถ้าตอนนี้บิ๊กมัมได้ เอ็ม วี พี นี่คือไม่แปลกใจเลยนะผม โอเคมาแล้วนะ เหมือนจะแชงจะไปดึงธง ขวานะผมแต่ว่าน่าจะโดนปลาหรือเปล่านะผม จังหวะนี้โอ้โห ได้คิวไปสองคิวเลยนะผม แค่กด skill นี่คือต้องมีคนตายอ่ะดูทรงแล้วสองหมื่น โอเค น็อกกันทีเดียวแชง ห้าศูนย์นะผมจังหวะนี้ อ้าวโดนดึงมาได้นะผมแต่ว่าเนี่ยกด skill ทีไรมีคนตายทุกทีนะฮะ มันต้องแบบแถวหลังจริงๆนะผมเล่นตัวนี้นะ โอเค บิ๊กมัมก็คือยังไม่ตายนะคือ เอ็ม วี พี ต้องยกให้บิ๊กมัมจริงๆนะ แต่ตอนนี้สามต่อสองธงเลยเวลาเหลือแค่ยี่สิบวินะผม โอเด้งเหรอโอเด้งพาไปดอสสวยนะผมจังหวะนี้โอ้โหแต่ skill หนึ่งไป ศัตรูใกล้ตายแล้วพุ่งชนไปโซโลตายนะผมเอ้า เหมือนจะดึงธงนะผม สามต่อสองธงแต่ว่าเหลือสิบวิสุดท้ายน่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะฮะ จังหวะนี้ยังไงห้าสี่สามสอง skill ไปโดนไหมไม่โดนไม่เป็นไรแต่ว่าชนะอยู่แล้วนะผมสบายๆเลยนะ โอ้โหสุดยอดนะผม โอ้พี่มัมได้ เอ็ม วี พี จริงๆด้วยนะผมสุดยอดนะ โอเคมาดูเกมสุดท้ายกันดีกว่านะผมมาในด่านเดโลซ่านะฮะทีมคุณสปอร์ตเหมือนจะมีอาคานะผมคิงแล้วก็แชงนะ ฝั่งนู้นบิ๊กมัมสองตัวเลยนะผมแล้วก็โซโลนะผมแล้วก็มีลูฟี่เอ็กด้วยนะผม โอเคมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะผม ก็ใครที่เล่นฮูฮูเนี่ยก็ลอง <laughs> คอมเมนต์กันมาหน่อยนะฮะคือหาคนเล่นตัวนี้คือยากมากๆเลยนะผม โอ้โห ถ้าหาเจอใน rank นี่คือแบบถือว่าโชคดีมากๆนะฮะ น่าจะเจอแค่คุณสโบทาคนเดียวมั้งเนี่ย <laughs> อย่าลืมแคปรูปเก็บไว้นะผม ฮูฮูอันดับหนึ่งสี่สมัยนะฮะ มา รอเริ่มเกมเลยนะผม โอเคเริ่มเกมมาแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าอ่าซีซั่นนี้จะเอาสมัยที่ห้าหรือเปล่านะผม ดึงธงบีเรียบร้อยนะผมสามต่อสองธงนะ แฉงไปปาดบิ๊กมัมสวยนะผม จังหวะนี้ <laughs> บิ๊กมัมโดนปาดอีกแต่ว่า skill ใส่แต่ว่าโดน slow ไปแต่ว่าไม่ตายนะผม อันนี้น่าจะรอจังหวะพุ่งแล้วนะ ยังไงยังไงเอ้าโหมีคิงมาช่วยสวยแล้วก็พุ่งไปเออโดนโดนไป แต่ว่าได้ตัวเดียวนะผม ได้โซโลไปแต่บิ๊กมัมไม่ตายนะแต่ว่าน่าจะตายตอนนี้แหละเรียบร้อย <laughs> โอเคโซโลใกล้ตายแล้วนะฮะ เนี่ยอย่างนี้เห็นเลยนะผมเขาจะเล่นแบบแถวสองเลยนะคือจะไม่ไปบวกบวกแบบโนเนียนะผมระยะประชิดนะฮะ แบบเน้นรอ skill นะผม โอเคแล้วก็พุ่งชนเลยเรียบร้อยตายแล้วผม เป็นการฆ่าที่ง่ายมากๆเลย <laughs> โอเค skill ไปโดนไหมโอ้โหมันโคตรไกลอ่ะไอ้ skill เนี้ย แต่ถ้าเก็บไว้ตอนติด boost นี่คือน่าจะเดี้ยงเลยนะเนี่ย แต่ว่าคือยังไม่ boost คือเกือบตายเลย อ้าวอ้าวอ้าวไม่สนใจ มองข้ามฮูซูกันเหรอ ก็เตรียมตัวตายเลยอืมไคโดเรียบร้อยนะครับผม skill พุ่งมาแล้วยังไงอย่าให้พี่มัมดึงธงนะผมในวันนี้เรียบร้อย โอเคตอนนี้ห้าศูนย์นะผม ยังไงยังไง บีมัมยังเลือดเยอะอยู่เลยนะผม เฮ้ยดึงธงแล้ว อืม skill ไปโอ้โห ห้าศูนย์นะผมเรียบร้อยนะผมโอเคผม gameplay ของฮูฮูอันดับหนึ่งเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะผมวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ